หมอไม่เคยนัดจริงๆสิบเจ็ดปีที่อยู่กับชน
อืม อืม
แต่ ชุมชนตรวจก็ไม่เจอ
ไม่มีปัญหาสุขภาพเลย
แล้วเขาบอกว่า นอนดึกไหม เราก็บอกว่านอนประมาณสักสองทุ่มฝ่าๆพี่ธงก็ไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่ได้คือเอ่อเขาเรียกข้อกระดูก พี่ธงกินน้ำนี่ไม่ใช่น้อยนะกินวันหนึ่งอย่างน้อยสี่ขวด
อืม กินไปทั้งหมดกี่ลัง สี่ลังเออสี่ขวดเลยเหรอ
อย่า สี่ขวดเลย
โอ้สุดยอด
คำว่าอย่างน้อยอะแม่
เออ อย่างน้อย เออเออสี่ขวด <chuckles>
สี่ขวดแต่ถ้าอย่างมากอะห้าหกขวดด้วยมั้ง เพราะพี่ธงจะเป็นคนจิบน้ำตลอดแล้วแล้วมันมีความรู้สึกร่างกายมันดีแล้วมันเกิดการชุ่มชื้น
อืม
แต่ถ้าเราจิบจิบอะมันไม่ฉี่ทิ้งเร็วหรอก
อ่า
พี่ธงจะเป็นคนเนี่ยแบบกลางคืนก็หนเดียว
อืม
เต็มที่เพราะว่าเราใช้จิบเอา
อืม
กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยนั่งไม่เคยลุกแล้วดังก็แก๊บอะไรเหมือนชาวบ้านชาวเมือง เด็กๆนี่ยังอายพี่ธง
โอ้ สุดยอดเดี๋ยวตอนนี้พี่ต้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
นั่งพื้นเนี่ย หกสิบแปดแล้วอะ
ว้าวหกสิบแปดแล้วเหรอ โอ้
ยอดมากถ้าข้างบนขึ้นได้
เนาะ เออ
เอายังยังชวนน้องตีว่าตี
ได้
ตีนั่งนั่งแบบพี่ธงได้ไหมนั่งแบบเนี้ย
เออ เออ
เราก็บอกเขาว่านั่งแบบเนี้ยนั่งแบบธรรมดาเนี้ย
เออ
แล้วก็ลุก ไม่ต้องเท้าอะไรนะเนี่ยพี่ต้องลุกต้องพี่ต้องก็ทำให้เขาดูแบบนี้
เออ เออ
ทำให้ทีมงานน่ะดู
หกสิบแปดนะ
ทีมงาน ทีมงานสี่สิบฝ่ายยังทำไม่ได้เลยหงายหลัง
ตอนนี้ซื้อกินน้ำไปกี่ลังแล้วเนี่ยจำได้ไหม
โอ้โหแม่ปีนึงอะวันละสี่ขวดแม่ก็คูณไปแล้วกัน คูณไม่ถูก
<laughs> โอเค